กระจ้องงองกระจ้องงองเจ้าข้าเอ้ย
Good morning พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกทุกท่าน
Good morning
<laughs> เฮ้ย
ยามสามแล้วจ้า
เจ้าจ้าไป พี่น้องมันมีเป็นบ้านไล่สด EP 7นะครับพี่น้องปลุกลูกเต่าเล่าหลานก้อนข่อยกับคุณตื่น กันพี่น้องนะครับผมนะ เดี๋ยว
ลูกลูกลูก
มา อยากเล่น
ระฆังชั้นดี
ได้กูดี ฝากด้วยนะครับพี่น้อง EP 7เริ่มแล้วค่ำคืนนี้เข้ากลุ่มนะครับ129 บาท
เหนื่อยเหนื่อย เตรียมตัวเดินออกไปแล้ว ขึ้นมาสั้นขนาดขึ้นอยู่ตลอดเลยยังหอดนะเอา
ได้การค้าบ่ละเนาะซีซั่นเนาะ
ป่านนี้ขั้นมาอยู่หอประชุมนะ
ครับ
ก็ขึ้นก็ลงก็ขึ้นก็ลงนะ
นั่นแหละครับมันยังได้เบิร์นพลังงานครับ
อันนี้เราเป็นระฆังแบบ handmade ก่อนนะครับช่วงนี้เดี๋ยว อีกไม่นาน เรา จะเป็นระฆังแบบกด ตามชั้น
ครับ
นะ อีกว่าโดนเพราะว่ายังไงก็ต้องทำ
ครับ
นะครับเพื่อ เขาเอ่นว่าเฮ็ดให้เป็น นิสัยให้ได้ นะครับเพราะท่านก็คือนอนตะเลิดตะเลิดกันอยู่สี่ แต่ว่าเด็กๆน้องๆก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นอยู่ ใน 2-3 วันนี้แหละนะ ก็คือเรื่องตรงเวลาขึ้น ว่าลูกพี่ไงอยู่เด้ เดี๋ยวพอกันง่ายพี่น้อง
<laughs> ครับผม